เฮ้เจ้ามนุษย์ต่างดาวหน้าโง่ พายกล้วยบินเข้าไปซะ เอาละแอนดี้เริ่มนับถอยหลังได้
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ยิงได้ เยี่ยมเลย
มีทบอลลงจอดแล้วมันเผ็ดไปไหมมันอร่อยหรือเปล่าว่าไงอะ
อร่อยหลุดโลกไปเลยล่ะ
พอเผยแพร่คลิปออกไปนะผู้คนจะต่อแถวยาวหลายไมล์เพื่อกินมีทบอลอุกกาบาตของเรา ฉันพูดผิดเหรอ
ฐานปล่อยจรวดของแอนดี้นี่เจ๋งมากนะแต่ฉันคิดว่าเราน่าจะมีวิธีที่ปังกว่านี้วิธีที่สุดยอดไปเลยอะ
เฮ้ยดูนี่สิทุกคนฟีดถ่ายทอดสดจากสถานีอวกาศอัลฟาไพรเมส เฮ้ยจับ
โอ้จะมีวิธีไหนที่ดีไปกว่าการบอกโลกนี้ว่ามีทบอลอุกกาบาตอร่อยหลุดโลกของเรามาจากอวกาศ
เชอรี่นายล้อเล่นใช่ป่ะ
ฉันพูดจริงเราจะไปอวกาศกันเพื่อนยาก เดี๋ยวนะนายรู้ได้ไงว่าชื่อกากชื่อเชอรี่
รัดเข็มขัดให้แน่นนะหนุ่มๆอาจจะกระเทือนนิดนึง
ไม่มีอะไรต้องกลัวเลยพวกการเดินทางครั้งนี้คงไม่น่ากลัวไปกว่าการเล่นบันจี้จัมป์ที่งานเทศกาลแน่ๆ
นายฉี่ราดบนบันจี้จัมป์จำได้ไหม
อะไรนะ
แล้วนายก็อ้วก
เออจำได้แล้ว
1-0 ไปได้
มองไม่เห็น
ไม่ได้กลิ่น
คิดไม่ออก
เราทำสำเร็จมันก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ
เฮ้ย ซอนนี่นายทำอะไรหายหรือเปล่า
แค่กระเพาะกับทุกอย่างที่อยู่ในนั้นน่ะ <laughs> นั่นไง ไม่ใช่อ่ะแค่ถุงมันฝรั่งเก่าๆ โอ้หวัดดีลิงอวกาศ
สวัสดีแก๊งรถขายอาหาร
ขอต้อนรับสู่สถานีอวกาศอัลฟาไพรเมส
คุณรู้เหรอว่าเราเป็นใคร
รู้สิเราติดตามพวกคุณบนวายสตาแกรมด้วยนะ
อ๋องั้นเยี่ยมเลยมาถ่ายเซลฟี่กลุ่มกันดีกว่า จับ ชึบอะชึบชึบชึบอะชึบชึบชึบ
นี่คือที่ที่เราคอยเฝ้าสังเกตสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่อาจจะลอยอยู่รอบๆจักรวาลของเรานั่นเอง
วู้แล้วเคยเจอไหม
ยังเลยอ่ะแต่ว่าเรายังจับตาดูอยู่ตลอด
แล้วพวกคุณมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
พวกคุณเนี่ย3คนโชคดีมากอวกาศเป็นที่ที่ perfect ในการแบ่งปัน meatball อุกกาบาตอร่อยหลุดโลกของพวกเราให้โลกรับรู้
อะไรนะเมนูสุดเจ๋งที่ทำโดยเชฟ rockstar น่ะเหรอคุณพระช่วยรู้แล้วอย่าบอกใครนะผมเบื่อกล้วยมากเลย
ไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้อุ้ยเฮ้ยมีใครได้ยินเสียงนั่นไหม
เสียงเหมือนมาจากด้านนอกอ่ะ
เฮ้ยมีเสียงอีกแล้ว
ฉันก็ได้ยิน
แปลกมากเลยอ่ะเครื่องตรวจจับการเคลื่อนไหวภายนอกตรวจไม่พบอะไรเลย
เป็นเพราะว่ามันโดนไอ้ตัวพวกนั้นกินไปแล้ว ยังไงงับงับงับฉลามอวกาศ
คุณพระช่วยพวกมันกำลังกัดผ่านผนังของเราเข้ามาแล้ว
รีบคิดแล้วทุกคน
โอเคแล้วถ้าเราถ่ายโอนพลังงานเสริมไปยังจรวดหลักล่ะ
ใช่ เราหนีจากเจ้าพวกนั้นได้ฉันจะทำเอง เดินเครื่อง
ทางช้างเผือก อะไรอะความตื่นเต้นทำให้ฉันกระหายน้ำเหรอ อุ๊ปส์ <laughs> โทษทีนะ
เร็วเข้าพวกเขาใกล้ตามเราทันแล้ว
ฉันเร่งเครื่องเต็มที่แล้วนะ
โอ้โหอะไรกันเราชนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยน่าจะเป็นอะไรชนเรามากกว่า
ฉันคือเมกาเมาจากเดนทาราเนบิวรา
เจ๋งเลยคุณเป็นมนุษย์ต่างดาวนี่เองผมเข้าใจแล้วแต่คุณต้องการอะไรจากเราอ่ะ
เมาลิงน้อยๆของฉันและฉันเดินทางข้ามจักรวาลเพื่อลองชิมสายพันธุ์ใหม่
คำว่าชิมนี่หมายถึงทำความรู้จักมากขึ้นใช่ไหม
ฉันหมายถึงกิน เมื่อพวกเขาฝ่าเข้าไปและกินลูกเรือได้และถ้าพวกเขาชอบรสชาติแล้วก็จะเดินทางไปที่โลกและกินจนกว่าจะไม่มีชาวโลกเหลืออยู่
ได้โปรดเมตตาเราด้วยเถอะ ผมสัญญากับแม่แล้วว่าผมจะต้องไม่โดนมนุษย์ต่างดาวหน้าตาเหมือนปากที่มีเจตนาร้ายกิน
คุณไม่อยากกินเราหรอกคุณเมา ชาวโลกอย่างพวกเราอ่ะกินแรงมากเลยนะให้ผมเตรียมอาหารแสนวิเศษให้แทนดีกว่าผมเนี่ยเป็น master chef นะครับ
ฉันว่ามันคุ้มที่จะลองเสี่ยง แต่ว่าฉันไม่รับปากนะถ้าพวกเมาลิงเลือกกินมากซะด้วยสิ
เอาเป็นว่าตกลงจะทำ meatball อุกกาบาตให้กินเดี๋ยวนี้เลย หัวหอมของฉัน
ฉันจัดการเอง
ขอบใจนะแอนดี้ อุ้ย
พยายามต่อไปนะ follower บนโลกต้องชอบแน่ๆเลยอะ
โอเค พวกนายพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
ยิงแล้วนะ
ว้าว มิตบอลรสชาติอร่อยมาก
เข้ามากินเลยเมาลิง
มันได้ผลพวกเขากำลังกินมีดบอล
ไม่ได้ผล พวกเขาไม่ชอบมีทบอล
อย่างที่ฉันเตือนไว้เมาลิงเป็นนักกินที่เลือกกินมากและพวกเขาอยากกินชาวโลกมากกว่า
พวกเขาเข้ามากันอีกแล้วเพื่อกินเรา
พวกเขาไม่ชอบมีทบอลเหรอ แต่มันเป็นไปไม่ได้อะ
ต้องถ่ายไว้ก่อน
อย่าเสียใจไปเลยนะซอนนี่เขาเป็นมนุษย์ต่างดาวดังนั้นพวกเขารับรสได้ไม่เหมือนกับเราหรอก
อย่ายอมแพ้นะซอนนี่แฟนคลับทุกคนบนโลกเอาใจช่วยนายอยู่นะเห็นไหมเนี่ยเพียบเลย เห็นไหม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 เพียบเลยอื้อเลยอ่ะเห็นไหม
ทำเมนูอื่นกันเร็วเข้า
ใช่ เจ้าทึ่มพวกนั้นอาจจะอยากกินอะไรที่รสจัดกว่านั้นก็ได้ พวกเขาต้องชอบมันแน่ ปล่อยจรวดปีกไก่รสแซ่บได้เลย
ฉันว่าพวกเขาก็ไม่ชอบจานนี้ยังเหลืออะไรอีกล่ะ
คือฉันว่าเขาคงอยากกินอะไรที่มันอร่อยเปรี้ยงปร้างกว่าอีกหน่อยนึงอะ
อาจจะ โอ้โห บด อ่ะส่งไป
ส่งต่อ ยิงโฟตอนตอร์ปิโดทามาเล่
ทำมาเล่นั่นไม่ได้ผล พวกเขาเข้ามาแล้ว
ภารกิจเข้าขั้นวิกฤต
ผมจะหาแม่
โอ้ยตอนนี้วัตถุดิบไม่เหลือแล้วว่ะสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือแป้งพายอ่ะ
เราจะเอาอะไรยัดไส้มันล่ะ มีอะไรเหลือบนสถานีอวกาศบ้าง
ฉันนึกไม่ออกเลย
โอ้ยนี่ไง เรามีกล้วยเพียบเลย
ฉันเอามาใช้ได้นะ
เงียบเงียบเงียบ เงียบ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 
เฮ้เจ้ามนุษย์ต่างดาวหน้าโง่ พายกล้วยบินเข้าไปซะ ให้แล้วกินเข้าไป
ได้ผล พวกเมาลิงไม่อยากกินเราแล้ว พวกเขาชอบพายกล้วย
ยินดีด้วยชาวโลก ต้องขอบคุณการทำงานร่วมกันเป็นทีมคิดไวและทำอาหารแสนอร่อยพวกคุณได้ช่วยชีวิตตัวเองและเผ่าพันธุ์ของคุณเอาไว้ ฉันประทับใจมาก
ไม่มีปัญหาเลยครับคุณเมาส์คุณเอากล้วยที่เหลือไปได้เลย เราจะส่งสูตรพายไปให้ทางอีเมลนะครับ
พูดถึงพายแล้วอ่ะนายมีแฟนคลับที่หิวโหยรอกินอาหารอยู่บนโลกเพียบเลยอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เจ๋งเลย แล้วมีทบอลอุกกาบาตของฉันน่ะ
นายทำเมนูนั้นได้เหมือนกัน
แล้วทามาเล่ตอร์ปิโดล่ะ แล้วจรวดปีกไก่รสแซ่บอ่ะ
เอาสิได้อยู่แล้ว
ขอบคุณนะทุกคน เราจะคิดถึงคุณ
แล้วพบกันใหม่นะลิงอวกาศ คอยระวังท้องฟ้าให้ดีนะ